ส่งมหาลัยครับสุวรรณภูมิ สุวรรณภูมิครับ กิจกรรมของมหาลัยนะฮะสุวรรณภูมินะครับผม เขามีกิจกรรมของนักศึกษามหาลัย มหาวิทยาลัยกรุงเทพสุวรรณภูมิ นะครับ ก็มีกิจกรรมหน่อยๆแล้วก็มีรอบ บริเวณนะ บริเวณรอบๆของมหาลัยสุวรรณภูมินะครับ นี่นะครับก็กรุงเทพลาดกระบังครับ มหาลัยกรุงเทพ สุวรรณภูมิ ลาดกระบังนะครับผม ตรงไอศครีมเช้าวันนี้17 สิงหานะครับ17 สิงหาคม ดูอีกทีดูอีกทีลาดกระบังบริเวณรอบๆ อ๋อ สวัสดีครับ